ผมเพียวนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Toilet Tower Defense นะฮะ ให้ทายวันนี้ผมจะมารีวิวอะไร ให้ทาย สาม สอง หนึ่งเฉลย วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ Titan Clockman นะฮะ ตัวละครใหม่ที่มี skill ใหม่ในการหยุดเวลานะ เรามาดู shop กันก่อน shop ก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย เปลี่ยนที่ Mech Camera ร่างอัปเกรด Mech Camera มันมันมันไม่ค่อยมีตัวใหม่เข้ามาแถวเนี้ยแล้วตอนเนี้ยรู้สึกว่ามีแต่ตัว damage ดีๆอ่ะตอนเนี้ยมีแต่พันขึ้น damage ตัวใน exclusive อ่ะ ตัวหมอก็มีแบบ Speaker repair โดนอะไรก็ repair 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 แล้วมันเอาแบบ work กันนะมันเลยนะเดี๋ยวอ่านเราข้างในดีกว่าไปมันเราจะลงด่าน Toilet อะไรนะ Toilet City นะเรื่องนี้เราจะลง hard นะ Nightmare ว่ามันน่าจะใช้เวลาในการทำนานนะ เราจะมาลง hard นะ ถ้า Nightmare นานๆจัด เนี่ย สวยกว่าเดิมด้วยรู้สึกว่า map สวยกว่าเดิมนะ ผมรู้สึกได้ map สวยกว่าเดิม คนอื่นเราจะวางไว้นะ shotgun นะ shotgun นะ headshot นะ shotgun headshot นะ shotgun headshot ไป wave ที่หนึ่งเรากด auto skip ไปก่อน วางไม่ต้องวางเลยรออัปเกรดอย่างเดียว จริงวางไว้ช่วยกันก็ได้สองตัวเพราะมันจะไม่ไหว แต่อัปเกรดแค่ตัวเดียวก่อนนะ ถ้าอัปเกรดสองตัวพร้อมกันนี่ไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้สวยต่อไปสี่ร้อยห้าสิบผมจะอัพให้เต็มตัวหนึ่งก่อนนะ แล้วค่อยวางตัวตัง จริงๆวางตัวตังก่อนก็ได้นะฮะ แต่ผมถนัดวางวันนี้กว่ามาก แต่ผมถนัดวางวันนี้มากกว่านะเลือดเป็นหมื่นก็ต้องร้องขอชีวิต อันนี้ damage ขึ้นหนึ่งพันแล้วนะต่อไปเจ็ดร้อยรอรออีกยาวๆอ่ะ วันนี้ผมเอาไททันมาสองไททันเลยนะ Titan Sinister Titan ที วี Man แล้วก็ Titan Clockman เนาะ ต่อไปพันสอง หืม น่าจะอีกนานนะ อย่างนี้ก็วางตัวตังเลยนะ ไม่ต้องรอใครแล้วนะ โอเค ไว้แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือกกด skip wave มันนะ เพราะมีตัวเลือดเยอะๆมาละ ว่าหมอบนี้ ถ้ากด skip wave ยังยังไม่ได้กดยังไม่ต้องกดนะ ถ้ากดแล้วตังก็ยังไม่พออัปเกรดอยู่ดี เนี่ย ยังไม่พออัปเกรดอยู่ดี โอ้ อืม นี่ก็ลบมาอัปเกรดตัวตังก่อน ตัวเนี้ยตัวเดียวเล่นด่านอันนี้ผ่าน ด่านเหลืองอะ ด่าน มีเดียม ระวัง Sinister ดักไว้ตรงสัก ตรง นี่ โอเคแล้วก็ต้องอัพขึ้นเลเวลสองเพราะเลเวลหนึ่งมันไม่ค่อยมีประโยชน์ เจ้า Sinister นะ อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ ถ้าอัพเต็มแล้วมันจะมีประโยชน์แต่เลเวลหนึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะ Sinister เลยนะ ที วี Man อะ ไป ไปเรื่อยๆ อืม โอเค อย่างนี้ Sinister ถึงจะมีประโยชน์หน่อย อย่างนี้ Sinister Titan ที วี Man ถึงจะมีประโยชน์ เลเวลหนึ่งไหมไม่ประโยชน์อะไรเลยนะ โอเค อืมโอเคแค่นี้แหละอัพ Sinister แค่นี้นะ เราไปอัพแล้วก็ไปอัพซันต้าเพราะเพราะผมไม่ชอบไอ้บนหน้ามันเนี่ยเลเวลสองกับเลเวลหนึ่งผมไม่ชอบอะ เพราะว่าเอาหน้านี้อย่างเดียวอีกหน้าแบบใสๆนะ ใสๆเหมือนก๊อตตี้เก่าอะ มันก็ยัง easy อยู่อะ จริงๆนะ easy boy easy จัด อัพที่มีน้ำแข็งให้เต็มก่อนนะ แล้วค่อยอัพ Titan Clockman นะ หรือว่าวางเลยก็ได้ ถ้าจะวางวางสักตรงนี้โอเคนี่นะ character ของเขา character ของเขาตอนเลเวลหนึ่งก็ไม่มีเลยนะ ตีธรรมดา damage ห้าพันเฉยๆนะเจ้าตัวเนี้ยตีธรรมดาเฉยๆ damage แค่ห้าพันนะ damage ช่วงแรก damage ไม่เยอะ ในช่วงสองจะมีปืนเข้ามานะ จะมีปืนแล้ว damage จะเพิ่มขึ้น สองพันห้าร้อย ตอนนี้ damage ของเขาจะเป็น เจ็ดพันห้าร้อย นะ ขั้นต่อไปใช้ตังสี่พัน damage ของเขาจะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะ ถือว่า damage เยอะเหมือนกันนะตัวเนี้ยรู้สึกว่าถ้าเป็น เอ โอ อี นะ ถ้าเป็น เอ โอ อี และ damage เท่านี้จะดีกว่า Godly เก่าอีกนะเนี่ยเลือดเป็นหมื่นก็ต้องก็ต้องยอมอ่ะ เพราะมันแบบ damage แรงจริงอ่ะตัวเนี้ยนะหืมเชหุยตีสองครั้งเลือดลดพวบอืมมันจะเข้าขั้นเรียนเกินไปนะเจ้าผมผมอยากเรียกว่า Godly Clockman อะอ่ะ Godly ใหม่ Godly ใหม่สุดอะแบบมันดีกว่า Godly เก่าอีกเรียกว่า Godly ใหม่สุดแล้วกันไม่รู้จะเรียกอะไร <laughs> เรียก Godly ใหม่สุดอยากเรียก Godly หรือ Exclusive อะ Titan Exclusive นะอะแค่นี้แหละ Titan Exclusive อืมที่ตั้งให้แค่นี้นะ Titan Exclusive อืมเป็นไงชื่อ Titan Exclusive เออชื่อมันนี่แหละ เท่ดีนะ เท่จัดอะชื่อเนี่ยมาตอนนี้ damage ก็ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะแปดหมื่นห้าเลย การโจมตี ศูนย์จุดห้า นะฮะ วงถ้าเต็มเราจะเป็นหกสิบก็เยอะใช้ได้นะเจ้าตัวเนี้ย อัพถูกกับ Sinister อีก แต่ถ้า Sinister เห็นว่ามันอัพไม่ถึงสองหมื่นก็จริง แต่มันอัพตั้งแต่หมื่นสอง หมื่นสี่ แล้วก็หมื่นแปด รวมกันถ้าไม่นับ ถ้าไม่นับเป็นพันก็ประมาณสามหมื่นได้แล้ว เท่ากับว่าตัวเนี้ย อัพถูกกว่านะ อัพถูก damage เยอะ แต่แค่ cooldown ช้าไปหน่อยนะ ตอนอัพเต็มตอนเนี้ยมันจะโกงจัดอะนะ หมื่นหกแล้ว เฮลเฮลตังเฮลเฮล รู้สึกว่าด่านเนี้ยตั้งแต่ Toilet เอช คิว เปลี่ยนใหม่ ผมเล่นใน Toilet City อะจริงๆ Toilet เอช คิว ผมไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ยุ่งไม่เคยเล่นไม่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวเลยนะ เพราะแบบ Toilet City เป็นแบบที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยตั้งแต่ ตั้งแต่ผม ลองเล่น Toilet เอช คิว แล้วอะ Toilet City คือแบบไม่เล่นเลย แต่พอกลับมาเล่นก็ดีนะ Toilet City ต่อไปอัพที่ Sinister แทน ที วี Man นะ <laughs> cooldown อย่างเร็ว ยิ่งถ้ามีตัว buff นะหืม สุดจะแสบ damage อย่างเร็ว ศูนย์จุดสี่ ก็ไม่เร็วมาก แต่ก็ใช้ได้อะนะ เราจะหยุดเวลาเฉพาะตอนที่มันจำเป็นจริงๆนะ แต่มันง่ายจัดอะ ผมบอกตรงๆนะ มันง่ายไปไหมพี่ ฮาร์ด เอฟสามสอง อืม ง่ายจัด ง่ายจัด จริงๆกด auto skip ไม่ได้นะ มันต้องอัพ Sinister ให้เต็มก่อน ถึงจะกด auto skip ได้ เพราะ Clockman ไม่ใช่ เอ โอ อี นะ ถ้าเป็น เอ โอ อี นะ หืม แบบ อยากให้มีเผ่าพันธุ์ใหม่แบบเผ่าพันธุ์ทีวี เอ้ย เผ่าพันธุ์คอมพิวเตอร์ เพราะถ้าเผ่าพันธุ์คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ใน อี พี ในเวอร์ชั่นของคุณ เวอร์ เวอร์จุดๆๆนะ หน้าปกสีม่วงนะ ผมไม่บอกนะ ไปหาเอาเองนะ ถือว่าเนี่ยสนุกมากนะ อยากให้มีแบบตัวเนี้ย ให้เขาอัปเดตทีวีอันนี้มา Computer Man อ่ะ อืม อยากให้มี Computer Man เข้ามา Titan Computer Man อยากให้มีมาก แบบโคตรโกงอ่ะ โกงกว่า God เก่าอีกอ่ะ God เก่าในจักรวาลนั้นเทียบไม่ติดอ่ะ นะ เพราะว่าในจักรวาลหลักก็น่าจะไม่ติดอ่ะ โคตรเก่งอ่ะ สำหรับผมคือยัง easy อยู่เลย น่ะ easy boy ยัง easy แบบ easy แบบ easy จัดอะนะ easy boy easy easy อะ easy easy boy ตัวนายรู้สึกว่าเสียงมันแปลกๆนะ <laughs> เจ มันมีกระดูกสันหลังมา <laughs> ล้อเล่น ไม่ใช่กระดูกสันหลัง มันคล้ายๆแบบเจตสกีอะ มันคืออะไรผมตั้งใจสังเกตมากแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะตรงนี้ข้างหลังมันอะผมเพื่อนผมก็เรียกว่ากระดูกสันหลัง <laughs> เขาเรียกได้ว่ากระดูกสันหลังเพื่อนผมอะอืมคิดไปเลย มันก็ยังง่ายอยู่ดี เดี๋ยวค่อยหยุดเวลา ไม่ต้องหยุดหรอกวันเนี้ยไม่ต้องหยุดหรอกเชื่อผมนะไม่ต้องหยุดหรอกเพราะเนี้ยไม่ต้องหยุดหรอกเวลานะมันไม่หลุดเท่าไหร่ถ้าตอนเนี้ยมันมีแบบคล็อกคล็อกแบบหยุดเวลาแบบไม่ใช่ดิมันเป็นแบบ เอ โอ อี เดี๋ยวผมนึกว่านึงนะว่าคล็อกมันสามารถ เอ โอ อี วันไหนได้ภายนอกละเป็นเห็นสปีกเกอร์ไก่งวงไหมในอีเวนต์โทกีอ่ะแล้วตรงเนี้ยเห็นหน้าอกมันไหมน่ะแล้วเวลา เจ แอล อี ก็สักเลเวลสองอ่ะแล้วก็เปิดอกแล้วก็จะเป็นแบบแบบเวลาแล้วก็จะเป็นแบบอันเนี้ยเวลาแบบเวลาแล้วก็เป็น เอ โอ อี อ่ะสักสามสักสามหมื่นนะให้สักหมื่นหนึ่งเพราะมัน damage สองหมื่นห้าแบ่งมาตรงนี้หมื่นหนึ่งแบบมันจะเกรียนนะมันจะดีมากอะตัวเนี้ยถ้าเป็นแบบนั้นแบบดีมากเลยนะถ้าเป็นแบบนั้นจริงตามผมอะมันจะแบบอย่างดีอะดีจัดนะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก <laughs> มันก็โกงเกินไปอะจริงๆนะมาเดี๋ยวเราลองไปเล่นซ่อนแอบก่อนเพราะรู้สึกว่าเหมือนด่านใหม่เหมือนว่าด่านเนี่ยเขาจะปรับใหม่ให้สวยกว่าเดิมนะภาพรู้สึกได้ไปไปดูกันไม่ใช่ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ชื่นตรงนี้นะ ตรงนี้ ถังขยะกระโดดขึ้น ที่ซ่อนอย่างเนียนอะ แนะนำ แนะนำตรงนี้ห้ามซ่อน ตรงนี้ เดินตามผมมานะ ไง เดี๋ยว ตรงเนี้ยมันขึ้นได้แค่เฉพาะข้างหลังนะ ชิบ ไง อืม ตก สวย ไอ้ข้างหน้าก็ขึ้นได้นะแต่ผมไม่ชอบขึ้นข้างหน้า เฮ้ย เนี่ยเป็นไง ไง ถ้าเล่นซ่อนแอบเราต้องแปะด้วยน่ะ ตรงเนี้ยขึ้นยากมาก แต่ตรงนี้แหละ อันนี้แหละ หรือมันมีอีกตรงหนึ่งนะ เดี๋ยวพาไปดูนะ ขอตกโลกแป๊บนึงนะ ตกโลก อืม ไป ใกล้จบละ เว็บสี่สิบสาม auto skip ไปเลย แล้วก็วาง Titan Clock อีกตัวหนึ่งนะ น่าจะวาง Titan Clock อีกตัวหนึ่งน่าจะได้แหละมั้ง นะ ถ้าผมกด auto skip น่าจะได้นะ ลองหยุดซะหน่อย โอ้โห แล้วจะหยุดตอนที่มันตุยเย่ หยุดผิดเวลาจริงๆ อืม ทำไมต้องมาหยุดตอนนี้ด้วยเนี่ย ไอ้ยขอ ขอบอสแบบเลือดเป็นล้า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 นแบบร้อยล้านมาเลย น้อยไม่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 ต้องร้อยล้านตามที่พูดนะ น้อยสักเรียกสักหนึ่งเออสักหนึ่งพอ ไป เย้ easy boy มันก็ยังง่ายอยู่ดีอ่ะ Titan Clock สองตัว ไหวแน่นะ เฮ้ยยังไงก็ไหวนะ จริงๆ auto skip ก็ไหว ง่ายมาก อยากให้ Endless เอาตัวละครออกมาตามด่าน easy แล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง Nightmare wave ร้อยก็ค่อยเป็น Nightmare wave สามร้อยก็ค่อยเป็นด่าน Elite ของแท้นะ ฮ่า มาฮะ อันนี้น่าจะได้รู้แล้วนะว่า Titan Clockman เวลาอัปเกรดเป็นยังไงแต่ละขั้นแต่ละขั้น นะฮะ อ่ะคนอันนี้มา ลองดูดิอ่ะ Titan Clock test เลย อืม ไม่เอาเพื่อน อ่ะ นายเอาไว้ที่หลังเด้อเพื่อน เราไม่ค่อยปลื้มกับอันนี้ของนายเท่าไหร่ eleven มันคือ eleven แถมลอยอีกต่างหากผมก็ลอย แบบเนี้ยมันแปลกๆ ตัวเราลอยได้ ลองสังเกตที่เท้าเพื่อนดิเนี่ย น่ะ ลอยได้ สูตร งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปนี้ก็ bye bye สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพียวกับเพื่อนทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย